สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTAGamer นะฮะ มาฮะต่อจาก คลิปที่แล้วแหละ เปิด IconicMoment Arsenal <laughs> ไม่มาสักตัว มา เราจะมา มันยังไงอ่ะ มันเสี้ยนอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ มันต้องเอาให้ได้อ่ะ <laughs> มาในงบ 1,100 ครับผม เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะ พอดี ไม่ว่างอ่ะ <laughs> ติดภารกิจนะฮะเมื่อวานนะ จะลงวันนี้แทนนะฮะ มาครับผม มาดูนะ ไปดูสูตรมาเรียบร้อยนะฮะ สูตรก็ไปหาดูกันได้นะ ใน YouTube ในช่องพี่ๆ <laughs> ผมก็ไปหามาในช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะ ไม่ขอพูดแล้วกัน มาที่โชแคมเบลนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาด เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ มาครับ ดูค่าพลังโชแคมเบลนะฮะ แล้วก็ กดครับแบบนี้เลยนะ 5 วินะฮะ 5 วิก็ได้ 6 วิก็ได้นะฮะ ไปครับผม จะมาไหมฮะ 1,100 ทองนะฮะ ไม่มานะฮะ ตัวแรกนะฮะ ก็เช่นเคยนะ ID นี้ก็เป็น ID รองของผมนะฮะ รู้สึกว่าออกยากมาก ออกยากกว่า ID หลักอีก บอกไม่ถูกเลย ออกยากจริงๆ ID นี้ ขนาด ID ใหม่นะทุกคน เขาบอกว่า ID ใหม่มันจะออกง่ายใช่ไหม ของผมนี่ออกยาก มาที่โชว์แคมเบลเหมือนเดิมนะฮะ 3 วิ 5 วินะฮะ ไปครับผม จะมาไหม ขอสักตัวเถอะ ใครก็ได้ยังไม่มีเลยนะ อาร์เซนอลนะ แมนยูก็ได้ เออร์วินไปตัวเดียวนะฮะ แบ็คแฮมกับบานล็อบสันยังไม่ได้นะ โอเดนการ์ดนะฮะ นัดที่แล้วปั่นฟรีคิกอย่างสวยนะ ผมก็ แฟนคลับอาร์เซนอลนะทุกคน แต่ว่าไม่ค่อยสมหวังนะ ไม่ค่อยสมหวังกับ การเปิดแพ็คอาร์เซนอลแล้วก็ ในเกมที่เชียร์นั่นแหละ เชียร์อาร์เซนอลไม่ขึ้นเลย ถ้าใครเปิดได้ยังไงหรือใช้สูตรยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะท่านผู้ชม คอมเมนต์บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะมาเปิดเพราะว่า ออกยากมากช่วงนี้ผมเปิดไม่รู้เป็นไร ไม่มานะ บอลดำ โอบามายองนะแบบนี้ เกือบได้อะใกล้ๆเลยอะ ใกล้ๆแคมเบลอะอีกแล้วเลย ถ้าจำไม่ผิดนะใกล้ๆแคมเบลเนี่ย นั่นไง ว่าแหละ อะไรเนี่ย เหมือน ตอนนั้นเลย ได้หมดเลย3ตัว ลามอสโอบา แล้วก็เอเดนอาซา แต่ไม่ได้ไอคอน เป็นไปได้ หมดไปแล้วนะเหลือ800ทองหมดไปกี่ร้อยวะ300ทองอะหมดไป300แล้ว ยังไม่มานะ สูตรมาแรกๆมั่นใจหลังๆถ้าไม่ออกมันก็จะเริ่มแตกยอดออกไปนะท่านผู้ชม <laughs> มันเป็นเทคนิคนะ ก็จะเป็นเทคนิคแตกยอดออกไปนะ บอลดำอีกแล้วลิเวอร์พูลนะแบบนี้นะ เบอร์14เหมือนเดิมเฮ้ยเบอร์14อีกแล้วเลย เอดิสันนะใช่ไหมเฮดิสันใช่ไหมวะ <laughs> จอร์แดนเอดิสัน มาที่โชว์แคมเบลเหมือนเดิมนะเห็นพี่เขาบอกว่ามันออกนะผมก็จะ ย้ำที่แคมเบลนี่แหละ เอาให้หมดไปเลย จะมาไม่มานะ มา ดูค่าพลังนะฮะ ยังไม่มาเลยนะอาร์เซนอลผมแพ็คนี้ใครก็ได้มาครับ มาเถอะครับมาเถอะครับโคนามิ ใจร้ายเกิน ลงที่อังกฤษนะลงอังกฤษอย่างเดียวเลย บอลทองนะฮะใครครับเนี่ย ดานิเอลเซบายอสนะฮะ ไม่มาจริงๆเหรอวะ หมดไป500แล้วนะนี่ ไปสูตรไหนวีล่าบ้างนะ <laughs> บอกแล้วถ้ามันสูตรหลักๆไม่มามันก็เริ่มจะแตกยอดออกไป สูตรอื่นนะไปเทคนิคอื่นนะฮะ วีล่า3ครั้งนะฮะ ไอดีใหม่ก็ไม่ใช่ว่าออกง่ายเสมอไปนะท่านผู้ชมนะ ออกยากเหมือนกันครับ แทบจะไม่ออกเลยผมเปิดไอดีนี้ ลงที่สเปนบ้างฮะรอบนี้ เบอร์7นะฮะใคร อะไรปะ เปเรส เด็กเก่าอาร์เซนอลนะเมื่อกี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ มาที่โอบาบ้างฮะ รอบนี้มาที่โอบาเมยองนะฮะ จะมาไหมเอ่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะ <laughs> ตลอดเลยโอ้ออกยากมากไม่งั้นก็ออกตัวสุดท้ายนะ <laughs> เปิดช่วงนี้มา ไม่มานะโอ้อะไรครับเนี่ย สเปนครับผม เบอร์7อีกแล้วอ่ะตัวเดิมน่ะลูคัสเวเลสนะฮะ โอ้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันใช่เลยท่านผู้ชมเหลือ400แล้วนะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะฮะไม่เกมไม่มีอะไรอัปเดตนะฮะ ไหนผมดูเขาบอกว่าไอ้นี่จะมา เวอร์ไวขับ เป็นไอ้ตำนานทองอ่ะ ผมเข้าไปดูไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมนะ หรือมันมาวันพฤหัสวะ ผมก็รอเปิดอยู่ผมอยาก แพ็คที่เขาบอกว่ามันจะมาเนี่ยมันคือ พวกพลาสติกเวล่าพวกนี้นะซึ่งผมไม่มีเลยนะ ID หลักนี่แหละ ไม่มีเลยพวกนั้นผมไม่เคยได้เปิดเลยนะแพ็คที่มีพลาสติกเวล่า ผมเก็บตังค์ไว้อยู่เก็บ GP ไว้อยู่ แต่ว่าเพิ่งเข้าเกมมาไม่เจอนะฮะ ไม่มาสับขาหลอกหรือเปล่า หรือว่ามาวันพฤหัสนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ มาฮะเหลือ300ยังไงก็จะเปิดให้หมดหรือให้ได้ <laughs> โอ้ขนาด 1,100 ยังไม่มา คลิปก่อนก็ไม่มานะฮะ มา ไม่มา มาไม่มามาไม่มา ไม่มา โอ้ อะไรครับเนี่ย ออกยากออกเย็นนะ อ้าวค้างอีก อะไรเนี่ย มาฮะเหลือ200ทองนะครับ200ทองสุดท้ายนี่แหละมันชอบขังเขาบอกเพราะว่า <laughs> ส่วนใหญ่ผมเปิดผมก็ได้100ทองสุดท้ายอ่ะหลังๆไม่มีให้ดีใจก่อนเลยอ่ะ แบบหลังๆให้ตอนให้100ทองสุดท้ายตลอดเลยท่านผู้ชม โคนามิ บ้าไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมถึง 1,000 sub ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแจก ID นี้แหละครับ นี่ผมก็พยายามทุ่มเทให้นะทุ่มเทเปิด <laughs> เพื่อที่จะให้ไอคอนมันเยอะๆที่จะได้ไปแจกให้ท่านผู้ชมนะให้พี่ๆเพื่อนๆได้เอาไปเล่นกันนะฮะ ฝากกดไลค์ถ้าใครเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดนะนี่เลย ขอเปิด นี่ก่อนนะฮะ ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วแหละ ไม่มาก็เปิดแม่งไปเลย ขนาดเปิดเบอร์ไวขับยังไม่มานะครับเพื่อนๆคิดเอาจะเกลือขนาดไหนนะฮะ มา100 ซองสุดท้าย ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปให้สุด แล้วหยุดที่เกลือเค็มๆนะ <laughs> ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายครับผมสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะ จะไม่เปิดแล้วนะ จะรอเนมาแล้วนะจริงๆจะรอเนมาแล้วนะท่านผู้ชมจะไม่เปิดแล้วนะ แต่ยังไงได้อะอยากให้นี่ ท่านผู้ชมได้ดูอะ มันก็ต้อง จัดกันบ้างนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะผมไม่มาครับผมเรียบร้อยนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ผม แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับผม